สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ เราก็ได้ผล มะเร็งมาเรียบร้อยแล้วนะ นะ เราจะมาแกะดูเลยว่าผลเป็นยังไง เอาจริงๆเราก็ แอบตื่นเต้นเพราะว่า เราอะเคลมประกันไปรอบหนึ่งก็คือ โอ พี ดี เนี่ยแหละ ที่เราเป็นลม นะคะ มันก็แบบว่ารอเอกสารบางอย่าง ตะดิว นี่นะจ๊ะก็คือไม่พบมะเร็งนะจ๊ะ ไม่พบเซลล์มะเร็งปากมดลูก จบแค่นี้ ก็คือ บอกมาแค่นี้ เขาก็แค่ติ๊กมา แค่นี้นะจ๊ะ โห ไม่ไม่เป็นอะ <laughs> ไม่ได้เป็นมะเร็งนะจ๊ะ